เรียกว่าจบความสัมพันธ์กับรักครั้งเก่าไปแบบมีประเด็นขึ้นหน้าสื่อ ล่าสุดนักแสดงสาวแพรวานิชาภัทรก็มาเผยหัวใจให้ได้ทราบกัน แพรวาเปิดใจกับมารีและลิลลี่ในรายการว่ามาดีถึงเรื่องราวความรักแต่ละครั้งที่ผ่านมา บทเรียนความรักที่ใหญ่ที่สุดสำหรับแพรวาคือให้รักตัวเอง อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนจนไม่เป็นตัวเอง โดยแฟนคนแรกเลิกกันเพราะเด็กทั้งคู่ ตอนนั้นแพรวาจู้จี้จุกจิก ฝ่ายชายก็รู้สึกเหมือนมีแม่ซึ่งก็จบความสัมพันธ์แบบไม่ดีทะเลาะกันใหญ่โตบนรถ ส่วนแฟนคนที่สองรู้สึกว่าถ้ามีแฟนก็อยากให้มันดีกว่าตอนอยู่คนเดียว ถ้าเขาไม่ได้ support จิตใจและงานของแพรวาขนาดนั้น แล้วอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงแต่งงานมันบั่นทอนจิตใจกันเกินไป ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันจบกันด้วยดี มาถึงแฟนคนล่าสุดแพรวาบอกว่าก็ดีแหละโดยเจ้าตัวไม่อยากพูดแล้ว กลัวโดนชาวเน็ตจดยับอีก เพราะสิ่งที่แพรวาออกมาแชร์คืออยากให้ทุกคนเห็นมุมมองความรักของแพรวาบ้าง เพราะคนเห็นอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เห็นเบื้องหลังว่าเป็นยังไงพอไปเล่าก็โดนด่ารู้สึกทำอะไรก็โดนด่าก็เลยไม่อยากพูดแล้ว ถ้ามีความรักครั้งต่อไปก็คงไม่บอกแล้ว ไม่ต้องให้ชาวเน็ตรู้แล้ว เพราะพอรู้แล้วก็มาด่ากัน เมื่อถูกถามว่าตอนนี้มีคนมาจีบไหมแพรวาบอกว่าก็มีเข้ามา ค่อนข้างมีฐานะอายุประมาณ สามสิบ ปี แถมยังเป็นเพื่อนกับมารีเบรินเนอร์อีกด้วย ตอนแรกไม่มั่นใจว่าเขาเข้ามาจีบหรือเปล่าก็ถามไปตรงว่าอันนี้คือชวนเดทใช่ไหม แต่แพรวาก็ปฏิเสธไปจึงยังไม่ได้คุยอะไรกับเขายังไม่รู้สึกว่าอยากไปกับเขาขนาดนั้นอีกทั้งไม่ว่างจริงๆด้วย ส่วนหัวใจตอนนี้ก็เฉยๆอยู่ พร้อมพูดหยอดผ่านกล้องว่าเข้ามาได้อีกนะคะ